สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครูกิ๊กเช่นเดิมนะคะ วันนี้เรามาขึ้นเรื่องใหม่กันแล้วค่ะ เราจะไม่เรียนเรื่องการประมาณค่าแล้วนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่านะคะ ในประโยคสัญลักษณ์นะคะ แสดงการบวกและการลบนั่นเองนะคะ ทีนี้ เด็กๆยังไม่เคยเรียนทีนี้เราก็จะงงแหละนี่ครูก็จะยกตัวอย่างง่าย ๆนะคะ ยกตัวอย่างง่าย ๆเลยนะคะ สมมุติค่ะเขาให้อะไรมาก็ไม่รู้บวกกับห้านะคะ เท่ากับ สิบสอง อ่ะซึ่งจะให้เราหาตัวเนี้ยอีตัวเนี้ยเนี่ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันคือเลขอะไร เลขอะไรบวกห้าได้ สิบสองอ่ะถ้ามันเป็นเลขน้อยๆนักเรียนก็จะบอกว่าครูคะเจ็ดค่ะอ่ะเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับ สิบสอง ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะ หรือ สิบสอง ลบอะไรก็ไม่รู้ เท่ากับ สี่อ่ะสิบสอง ลบอะไรเท่ากับสี่คะ เดี๋ยวคุณก็ตอบเลย ตอบเท่าไหร่ แปดใช่ไหมอ่ะแปด สิบสองลบแปดเท่ากับสี่ แต่ถ้าเกิดกรณีที่เลขมันเยอะใช่ไหมคะ สมมุติว่า อ่ะสมมตินะ สมมตินะ อ่าสมมุติว่า อ่าหนึ่งพันห้าร้อยอ่า ลบกับอะไร อ่าบวกกับอะไรก็ไม่รู้ เท่ากับ สี่พัน นักเรียนจะมานั่งนับไหมคะว่า พันห้าบวกกับเท่าไหร่ถึงจะได้สี่พันเรามานั่งนับไหวไหมคะว่านับไม่ไหวแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาก็เลยมีเทคนิคนะคะ ให้เราดูว่าถ้าเราเจอแบบนี้เราก็ต้องทำแบบไหนทำวิธียังไงนะคะ ให้เรามาดูในตารางนี้นะคะ เขาบอกว่าจำไว้จำไว้นะคะจำไว้คือต้องจำให้แม่นเลยนะคะ การหาตัวไม่ทราบค่าเนี่ยมันมีอยู่สองกรณีด้วยกัน เพราะเราเรียนเรื่องการบวกและการลบ เพราะฉะนั้นเราจะเจอเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นครูก็เลยแบ่งออกเป็นสองกรณีให้เรียนรู้นะคะ กรณีถ้าเป็นบวกนะกรณีเขาให้เป็นเครื่องหมายบวกอย่างเช่นข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองบนกระดานเนี้ย นะคะ ให้เราเขาให้เราเนี่ย หาตัวใดตัวหนึ่งก็คือ ครูจะ ครูจะ อ่าให้รู้รู้กันว่าตัวเนี้ยคือตัวหน้าอ่ามันจะมีสามจำนวนใช่ไหมคะตัวเนี้ยคือตัวหน้าตัวหน้าเนี่ยตัวตั้งเนี่ยให้เป็นตัวหน้า ตัวนี้ นะคะให้เป็นตัวกลางอ่าตัวนี้ให้เป็นผลลัพธ์ก็คือตัวสุดท้ายนะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่าการบวกเนี่ยให้หาตัวหน้าหรือตัวกลางตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย ให้เราเอาคำตอบที่มีก็คือคำตอบผลลัพธ์สุดท้ายไปลบกับอีกตัวได้เลยนะคะอย่างเช่นอันนี้มันเป็นบวกถูกต้องไหม ผลลัพธ์ที่ได้ของเราคือเท่าไหร่ สี่พัน อ่า ให้เราเอาไปลบกับตัวที่มีมันคือเท่าไหร่คะ หนึ่งพันห้าร้อย อ่าเราก็เอา สี่พัน เนี่ยไปลบกับ หนึ่งพันห้าร้อย ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ยืมสี่ สี่เหลือสามตัวนี้กลายเป็นสิบ สิบลบห้าเหลือห้า สามลบหนึ่งเหลือสองแสดงว่าคำตอบที่ได้ตรงนี้คือเท่าไหร่คะ สองพันห้าร้อย อ่าวิธีการตรวจสอบว่าคำตอบที่เราได้เนี่ยถูกต้องหรือไม่ก็เอาทั้งสองจำนวนนี้บวกกันศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้าบวกห้าได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองบวกสองได้สามบวกหนึ่งได้สี่คำตอบเป็นไงคะถูกต้องนะคะก็คือหรือนะคะ เขาให้ตัวเขาอะไม่ให้ตัวหน้ามา ให้ตัวหลังมา เท่ากับแปดร้อยอ่ะง่ายๆนะคะก็ให้เราเอาคำตอบที่ได้เนี่ย อันนี้ให้เราหาตัวกลางใช่ไหมส่วนอันนี้ให้เราหาตัวหน้าใช่ไหมคะทีนี้เราก็เอาผลลัพธ์ที่ได้แปดร้อยเนี่ย ถ้าเป็นบวกนะไม่ว่าจะหาตัวกลางหรือตัวหน้าจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายบวกให้เป็นเครื่องหมายลบก็คือเอาสองตัวนี้ไปทำอะไรกันลบกันนะคะแปดร้อยลบสองร้อย แปดร้อยลบสองร้อย ศูนย์ลบศูนย์ ศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์ แปดลบสอง สองแล้วสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดได้หกแสดงว่าคำตอบที่ได้ก็คือ หกร้อยเห็นไหมจำไว้ว่า ถ้าเป็นบวกอ่ะถ้าให้เครื่องหมายบวกมานะคะหาตัวใดตัวหนึ่งไม่ว่าจะหาตัวกลางหรือตัวหน้านะคะให้เราเอาผลลัพธ์นะคะ จำนวนสองจำนวนที่มีเนี่ยไปลบกันนะคะ นั่นนั่นเองอันนี้คือกรณีที่เป็นบวกง่ายนักเรียนก็คือสมมติว่าเจอบวกปุ๊บหาตัวกลางตัวหน้าตัวใดตัวหนึ่งเราเอาสองจำนวนนี้ลบกันได้เลยเปลี่ยนบวกให้เป็นเครื่องหมายลบนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูกรณีที่สองกรณีที่สองถ้ากรณีที่มันเป็นลบนะคะ กรณีที่มันเป็นลบเขาก็บอกว่าถ้ามันเป็นลบเนี่ยมันมีอยู่สองกรณีนะคะกรณีแรกคือถ้าเป็นลบ หาตัวหน้าอ่ะ หาตัวหน้าค่ะ ครูจะยกเลขง่ายๆก่อนนะคะ สิบห้า ถ้าเป็นลบ เลขอะไรก็ไม่รู้คือสิ่งที่เราจะต้องหา ช่องสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมดอกไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นอะไรแปลกๆที่ไม่ใช่ตัวเลขเนี่ยคือสิ่งที่เขาให้เราหาลบกับสิบห้าเท่ากับสามสิบอ่ามาดูกันถ้าเป็นลบหาตัวหน้าหาตัวหน้าถูกต้องไหมคะให้เราเอาไปบวกค่ะ แสดงว่าเอาสองจำนวนนี้ไปทำอะไรกันบวกกันค่ะสามสิบบวกกับสิบห้า ศูนย์บวกห้าได้ห้า สามบวกหนึ่งได้ สี่คำตอบที่ได้ก็คือสี่สิบห้านั่นเองอ่า ไม่งงนะต่อมาถ้าให้หาตัวกลางนะคะหาตัวกลางเช่น สามร้อยสิบห้า ลบกับอะไรก็ไม่รู้เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสองอ่ะคือให้เราหาตัวกลางหน้ากลางหลังโอเคไหมให้เราหาตัวกลาง หาตัวกลางให้เอาไปลบแสดงว่าจะต้องเอาสองจำนวนนี้ไปทำอะไรคะ ลบอ่ะเราก็ตั้งเลยสามร้อยสิบห้าลบกับสี่อ่ะหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ห้าลบสองเหลือสาม หนึ่งลบสี่ไม่ได้ยืมสาม สามเหลือสองตัวนี้กลายเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมให้มาสิบบวกของเดิมอีกหนึ่งกลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสี่ สี่แล้วห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองได้แปดค่ะอ่ะขอโทษสิบเอ็ดเนาะสี่แล้วห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอะไรเจ็ดค่ะ ต่อมาสองลบหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งแสดงว่าคำตอบที่ได้ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเหมือนกันค่ะวิธีการตรวจคำตอบอยากรู้ว่าคำตอบถูกไหมเราก็เอาคำตอบที่ได้ลบกันจะได้คำตอบเท่ากับสามสิบไหมนี่ได้นะคะสามร้อยสิบห้าลบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสองไหมอ่ะ สามร้อยสิบห้าลบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ห้าลบสามเหลือสอง หนึ่งลบเจ็ดไม่ได้ยืมสาม สามเหลือสองตัวนี้กลายเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบเจ็ด เจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเหลือสี่ สองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่งนะคะคำตอบเป็นไงคะถูกต้อง นะคะ อ่ะทีนี้เรามาทวนก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปลองทำแบบฝึกหัดเราลองมาทวนกันก่อนเนอะ โอเค หาการหาตัวไม่ทราบค่ากรณีถ้ามันเป็นบวก ง่ายๆเลยค่ะเราเจอเครื่องหมายบวกไม่ว่าจะหาตัวหน้าหรือตัวกลางเราก็จะเปลี่ยนเครื่องหมายบวกให้เป็นลบก็คือเอาสองจำนวนนี้มาลบกันอ่ะอย่างเช่นข้อที่หนึ่งอันนี้มันเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมต้องเปลี่ยนบวกเป็นลบเอาสองอันนี้มาลบกันเวลาลบเราจะต้องเอาเลขมากขึ้นก่อนเสมอใช่ไหมคะเวลาลบเราจะต้องเอาเลขมากขึ้นก่อนเสมอเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาผลลัพธ์เนี่ยตั้งลบด้วยตัวใดตัวหนึ่งนั่นเองนะคะต่อมา อย่าลืมบวกเปลี่ยนบวกให้เป็นลบนะคะ ต่อมาถ้ากรณีที่เขาให้มาเป็นลบนะคะ ถ้าเขาให้หาตัวหน้าอ่ะแบบนี้อย่างเช่นข้อนี้ให้เราหาตัวหน้านะคะ เราจะต้องเอาไปบวก แสดงว่าต้องเอาสองจำนวนนี้ไปทำอะไรกันบวกกัน แต่ถ้าหาตัวกลางอย่างเช่นข้อนี้นะคะ แสดงว่าเอาสองจำนวนนี้มาทำอะไรกัน ลบกันนะคะอ่ะทีนี้ให้นักเรียนทุกคนลองมาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ ทีนี้ให้เรียนทุกคนเปิดไปหน้าที่ สามสิบ ค่ะอ่าเปิดไปหน้าที่ สามสิบ นะคะ เป็นเรื่องของการหาตัวไม่ทราบค่านะคะ ในประโยคไปอ่าในประโยคสัญลักษณ์ แสดงการบวกและการลบนะคะ ทีนี้มาดูคำสั่งข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกให้เราหาจำนวนแทนช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ที่ทำให้ประโยคสัญลักษณ์เป็นจริง ก็คือให้เราหาตัวนี้ แล้วพอมันบวกกันแล้วได้คำตอบตัวนี้ไหม ถ้าคำตอบบวกเท่ากันแสดงว่ามันเป็นจริง แต่ถ้าบวกกันแล้วคำตอบไม่ได้แสดงว่ามันเป็นเท็จนั่นเองนะคะ ทีนี้ในหน้านี้จะมีทั้งหมด สิบ ข้อ ซึ่งครูยกตัวอย่างมาให้ สี่ ข้อนะคะ แต่ละข้อเนี่ยโจทย์จะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างนี้ให้หาเป็นการบวก ให้หาตัวกลาง เป็นการบวกให้หาข้างหน้านะคะ เป็นการลบให้หาตัวกลาง เป็นการลบที่หาข้างหน้า อ่ะ ทีนี้เรามาดูทีละข้อ โอเค พร้อมนะคะ นี่นักเรียนมาดูข้อที่หนึ่งอ่ะ ข้อที่หนึ่งเป็นเรื่องของการอะไรคะเนี่ย บวก การบวกจะไม่ว่าการบวกจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายบวกให้เป็นเครื่องหมายลบ ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเราก็จะต้องเอาจำนวนสองจำนวนที่มี ดูแค่ข้อหนึ่งนะลูก อ่า ดูข้อหนึ่งนะ ข้อหนึ่งปุ๊บ บวกใช่ไหมลูก ปุ๊บ เปลี่ยนบวกให้เป็นลบ ถูกไหม ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เพราะว่าเขาให้หา เวลาเราหาเนี่ย เราจะหาตัวหลังถูกไหม แต่อันเนี้ยให้หาข้างหน้า ซึ่งมันมีข้างหน้ากับตัวกลาง ถูกไหมคะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย เจอเครื่องหมายบวกปุ๊บ เราจะเปลี่ยนบวกให้เป็นลบ ซึ่งเอาสองจำนวนนี้มาลบกันนะคะ เวลาลบเราเอาสองแสนขึ้นลบด้วยแปดแสนไม่ได้ เราจะต้องเอาเลขมาก คือฝั่งเนี้ยขึ้นก่อนเสมอ ไม่ว่านักเรียนจะบวกจะลบอะไรก็แล้วแต่นักเรียนต้องเอาฝั่งเนี้ยขึ้นก่อนเสมอนะคะ อย่าลืมนะ อ่ะมาดูข้อที่หนึ่ง เปลี่ยนบวกให้เป็นลบ เอานี่ตั้ง แปดแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยสอง เปลี่ยนบวกให้เป็นลบ ลบกับเท่าไหร่คะ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบหก อ่ะ ลบกันค่ะ สองลบหกได้ไหม สองลบหกได้สี่ค่ะ ผิดค่ะ สองลบหกไม่ได้สี่นะคะ เราไม่สามารถลบกันได้ เพราะว่าตัวบนมันเป็นยังไง ตัวบนมันน้อยกว่าใช่ไหมคะ ถ้าตัวบนน้อยกว่าเราต้องใช้วิธีการขอค่ะ เหมือนที่เราขอพ่อขอแม่ขอตังค์แล้วค่ะ เราก็ต้องใช้วิธีการขอ แต่เป็นการขอยืมใช่ไหม ขอยืมศูนย์ ซึ่งศูนย์มีไหมคะ มีอยู่ศูนย์ค่ะมีไหมไม่มีศูนย์ก็ต้องวิ่งไปขอสามค่ะสามมีไหมคะมีให้ยืมแล้วใช่ไหมคะสามหักออกไปหนึ่งสามหักออกไปหนึ่งก็จะเหลือสู้ตายเหลือสองค่ะ ตัวนี้ให้มาสิบ สิบบวกของเดิมอีกศูนย์ก็กลายเอ้ยขอโทษอ่ะให้มาสิบถูกแล้วสิบให้ศูนย์กลายเป็นสิบถูกไหมคะก็ของเดิมมันไม่มีมันก็มีค่าเท่าเดิมเป็นสิบนะคะทีนี้สิบให้สองยืมได้ยังให้ได้แล้วนะคะสิบหักออกไปหนึ่ง
สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปด
อ่ะสิบหักออกไปหนึ่งสิบหักออกไปหนึ่งก็จะเหลือเก้าตัวนี้ให้มาสิบ สิบบวกของเดิมอีกสองกลายเป็นสิบสองใช่ไหมคะสิบสองลบหก หกไว้ในใจนับไปให้ถึงสิบสองนับพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม หกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองได้หกค่ะเก่งมาก ต่อมาเก้าลบเจ็ด เจ็ดไว้ในใจนับเพิ่มไปเท่าไหร่ถึงจะได้เก้า เจ็ดแล้วพร้อมกันค่ะแปด เก้าได้สองค่ะ ต่อมาค่ะสองลบหกค่ะสองลบหกไม่ได้ก็ต้องขอยืมศูนย์ ศูนย์ไม่มีอีกแล้วก็ต้องขอยืมหนึ่ง หนึ่งหักออกไปหนึ่งเหลือ ศูนย์ค่ะ สิบให้ศูนย์กลายเป็นสิบ สิบ ให้สองเหลือ เก้า สิบบวกของเดิมอีกสองกลายเป็นสิบสองอ้าวหกนับเท่าไหร่ถึงจะได้สิบสอง หกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หกค่ะอ่าถ้าใครจำได้เห็นไหมได้หกเหมือนกันนะคะ ต่อมาเก้าลบแปดค่ะแปดแล้วเก้าเหลือหนึ่งค่ะ เยี่ยม ศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้ต้องยืมแปดค่ะแปดก็จะเหลือเท่าไหร่เอ่ย แปดก็จะเหลือเจ็ดค่ะตัวนี้ก็กลายเป็นสิบ สิบ ลบหนึ่งก็จะเหลือเท่าไหร่มีอยู่สิบหักออกไปหนึ่งเหลือเก้าใช่ไหมคะต่อมาเจ็ดลบสอง สองแล้วสาม สี่ ห้า หก เจ็ดเหลือห้าค่ะ แสดงว่าคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่คะ ห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่ง พันหกร้อยยี่สิบเก้าอ่ะขอโทษหกร้อยยี่สิบหกนั่นเองนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะนี่ถ้านักเรียนกลัวแบบอุ้ยพลาดหรือเปล่าให้เอาสองตัวนี้บวกกันว่าจะได้เท่ากับ แปดแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยสองหรือเปล่านะคะนี่คือวิธีการตรวจคำตอบนั่นเองต่อมาข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองให้เราหาตัวหน้าถูกต้องไหมคะให้เราหาตัวหน้าแต่ ตัวนี้เป็นเครื่องหมาย บวกใช่ไหมคะเป็นเครื่องหมายบวกเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องเปลี่ยนบวก ให้เป็นลบใช่ไหมคะแสดงว่า เราก็ต้องเอาสองจำนวนนี้มาทำรายการลบกันนั่นเองนะคะ ลบก่อน เอาอะไรตั้ง เอานี้ตั้งได้ไหมครูบอกว่าเวลาตั้งเราจะต้องเอาผลลัพธ์ตั้งใช่ไหมคะ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เปลี่ยนบวกให้เป็นลบ ไม่ว่าจะจำไว้เลยค่ะ การบวกเนี่ยไม่ว่าจะหาตัวหน้าหรือตัวกลาง เปลี่ยนบวกให้เป็นลบทั้งหมดเลยจำง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ลบกับ สองแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง อ่า หนึ่งลบสองเหลือหนึ่งไหม ไม่นะคะ ลบไม่ได้ถูกไหมยืมเจ็ดค่ะ เจ็ดก็จะเหลือหก ตัวนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่ สิบ บวกของเดิมอีกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดลบสองค่ะ สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้เก้า ต่อมาหกลบสี่ค่ะ สี่แล้วห้า หก เหลือปืนไม่ใช่เหลือสองนะคะ ต่อมาหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์นะคะ เลขเหมือนกันลบกันได้ศูนย์ค่ะ เลขเหมือนกันลบกันได้ศูนย์ค่ะ ห้าลบหกค่ะ ห้าลบหกไม่ได้ค่ะ ก็ต้องยืมเก้า เก้าหักออกไปหนึ่งจะเหลือแปด สิบบวกของเดิมอีกห้ากลายเป็นสิบห้า หกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะ ก็จะได้เก้าโอเคไหมคะ เก้า แปดลบสองค่ะ สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลือหกค่ะ อ่า แสดงว่าคำตอบที่ได้ก็คือ หก แสนเก้าหมื่นยี่สิบเก้านั่นเอง ถ้าอยากรู้คำตอบถูกไหมให้เอาสองจำนวนนี้มาทำอะไรกัน บวกกันนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อสามอ่า มาดูข้อสาม ข้อสามเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย เครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้นเปลี่ยนเครื่องหมายบวกให้เป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมคะ เราก็เอาสี่ล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น หกพันเก้าสิบแปดไปลบกับหนึ่งล้านเก้าหมื่นหกพันสามร้อยสิบสี่นั่นเองนะคะ ข้อสี่ข้อห้าก็เหมือนกันนะคะ เป็นเครื่องหมายบวก เป็นเครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาทั้งสองจำนวนที่มีเนี่ยไปลบกันใช่ไหมคะ ก็แสดงง่ายๆเลย ก็คือตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้าเนี่ยเป็นเครื่องหมายบวกหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็เอาไปทำอะไรกันหมดเลย ลบใช่ไหมคะ เอาเลขที่มีในข้อนั้นๆไปลบกันได้เลย โอเคไหมคะ ทีนี้เรามาดูการลบบ้าง อ่า มาดูการลบซึ่งครูได้มีตัวอย่างให้ดูสองแบบเลยนะคะ แบบแรกก็คือข้อที่หกนะคะ เป็นแบบที่ ให้หาตัวกลางใช่ไหมคะ ให้หาตัวกลาง อ่า ทีนี้ให้หาตัวกลาง เรามาดูหาตัวกลาง เราต้องเอาไปทำอะไรคะ ลบ หาตัวกลางให้เอาไปลบ แสดงว่าเอาสองจำนวนนี้ไปทำอะไรกัน ลบกัน เวลาลบ เอาเอาตรงนี้ตั้ง อ่ะ สมมติ สามหมื่นเก้า ร้อยเก้าสิบแปด ลบกับ สองแสนแป หมื่นสองพัน ได้ไหมคะ ไม่ได้เราก็ต้องดูด้วยว่าไอ้ตรงเนี้ยมันตั้งได้ไหมนะคะ ผลลัพธ์มันตั้งได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา ตัวแรกนะคะ มาลบกับผลลัพธ์ค่ะนะเอาตัวแรกมาลบกับผลลัพธ์นั่นเอง เราต้องพิจารณาด้วยว่าอ่า แต่ส่วนใหญ่เนี่ยครูแค่พูดว่าประมาณว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเอาผลลัพธ์ตั้ง แต่อย่างข้อนี้ผลลัพธ์มันน้อยกว่าตัวแรก เพราะฉะนั้นมันลบกันไม่ได้ถูกต้องไหมคะ เราก็เลยจะต้องเอาตัวแรกเนี่ยมาลบกับผลลัพธ์นั่นเองโอเคนะ เข้าใจอยู่นะ ทีนี้ศูนย์ลบแปดได้ไหมคะ ไม่ได้ ก็ขอยืมศูนย์ ศูนย์ไม่มียืมศูนย์ ศูนย์ไม่มียืมสอง สองหักออกไปหนึ่งก็จะเหลือหนึ่ง ตัวนี้กลายเป็นสิบ สิบให้นี่ยืมเหลือเก้า ตัวนี้ก็กลายเป็นสิบ สิบให้ตัวนี้ยืมเหลือเก้า ตัวนี้ก็กลายเป็นสิบนะคะ สิบลบออกไปแปด แปดแล้วเก้า สิบเหลือสองค่ะ เหลือปืนอีกแล้ว ต่อมาเลขเหมือนกันลบกันได้ศูนย์ เลขเหมือนกันลบกันได้ศูนย์ หนึ่งลบศูนย์ได้ หนึ่งลบศูนย์ ศูนย์ไม่ได้ลบอะไรอยู่แล้ว ก็คือชักลงมาเลยเหลือหนึ่งนะคะ แปดลบสาม สามแล้วสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้าบาทเหลือห้านะคะ สองไม่มีชักลงมา แสดงว่าคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน สองนั่นเอง ก็เป็นคำตอบนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ จำไว้ว่านะคะ ถ้าลบหาตัวกลางให้เอาตัวหน้ากับตัวสุดท้ายไปลบกันนะคะ ทีนี้ข้อไหนบ้างที่เอาไปลบกันก็จะมีข้อหกใช่ไหม มีข้อเจ็ดแล้วก็ข้อสิบนะคะ อ่า ข้อนี้หนึ่ง สอง หนึ่งถึงห้าทำเหมือนกันหมดเลย เห็นไหมคะ ก็คือเอาไปลบใช่ไหมคะ ทีนี้ข้อหกที่เหมือนกันก็จะมีหก มีเจ็ด แล้วก็มีสิบ ที่จะต้องเอาไปลบกันเหมือนกันนะคะ ถูกไหม เพราะว่า เขาให้หาตัวกลาง ตัวกลางจะต้องเอาไปทำอะไรคะ ลบ ถ้าเรียนแบบว่า อยากจำให้น้อยนักเรียนจำแค่ตัวนี้ก็ได้ค่ะ อ่าจำข้อที่มันแตกต่างก็คือ ถ้ากรณีถ้ามันเป็นลบแล้วให้หาตัวหน้า แสดงว่ามันเอาไปบวก อย่างเดียวเท่านั้น ถ้าเราเจอแบบอื่นให้เอาไปลบหมดเลย นักเรียนสามารถเลือกจำแค่อันนี้อย่างเดียวก็ได้นะคะ ถ้าเราดูว่า ในอันนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องของการลบ ถูกต้องไหมคะ เป็นเรื่องของการลบ ถ้าลบหาตัวหน้าแสดงว่าเอาไปบวก ถ้าเราเจอในกรณีอื่นไม่ว่าจะเป็นเป็นบวกที่อยู่ข้างที่แบบ เป็นบวกที่อยู่ข้างหน้า เป็นบวกที่อยู่ตรงกลาง หรือเป็นลบที่อยู่ อ่าตรงกลางเงี้ย มันจะเอาไปลบหมดเลย ใช่ไหมคะ มันก็จะเหมือนกัน แต่ถ้าเราจำจุดแปลกของมันเลยก็คือถ้ากรณีถ้ามันเป็นลบเนี่ย แล้วหาตัวหน้าเนี่ย แสดงว่ามันทำได้อย่างเดียวก็คือบวก ที่เหลือทำเป็นลบหมดเลย นักเรียนจำแค่ว่าถ้าเราเจอลบที่อยู่ข้างหน้าบวกอย่างเดียว อย่างอื่นเจออะไรก็แล้วแต่ จะเป็นบวกเป็นลบ หรือลบอาจจะเป็นบวกที่อยู่หน้าอยู่กลาง หรือจะเป็นลบที่อยู่ตรงกลาง เราก็จะเอาไปลบอย่างเดียวใช่ไหมคะ พวกเราเหมือนเราจำเฉพาะจุดที่มันแตกต่างก็คือลบอยู่หน้าต้องบวกอย่างเดียวเท่านั้นลบอยู่หน้าต้องบวกอย่างเดียวเท่านั้นนะคะอ่ะทีนี้เราก็มาดู ข้อนี้เขาบอกว่าลบอยู่หน้าบวกลบหน้าบวกอ่าลบหน้าต้องบวกค่ะเอาสองจำนวนนี้มาบวกกันค่ะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์อ่า สองบวกแปดได้เท่าไหร่คะสองบวกแปดได้สิบใส่ศูนย์ทด หนึ่ง ศูนย์บวกศูนย์อ่ะศูนย์บวกแปด ได้แปด แปดบวกอีกหนึ่งได้เก้า ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ หกบวกสองได้ แปด สองบวกห้าได้เจ็ดคำตอบที่ได้ก็คือ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าร้อย นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ ข้อนี้ที่มันเหมือนกันก็คือเอาไปบวกเนี่ยมันก็จะมีข้อ ที่แปดข้อที่เก้าใช่ไหมที่เอาไปบวกแสดงว่าในหน้าที่สามสิบเนี่ย จะมีแค่สองข้อเท่านั้นก็คือแปด เก้าที่เอาไปบวกที่เหลือเป็นการลบหมดเลยใช่ไหมคะจำไว้ว่าลบหน้าบวกลบหน้าบวกถ้าเจออย่างนี้บวกอ่ะลบแน่นอนบวกลบแน่นอนลบต้องอยู่ข้างหน้าถ้าไม่อยู่หน้าก็เอาไปลบอันนี้ลบอยู่ข้างหน้าเอาไปบวกนะคะจำไว้ว่าถ้ากรณีหาตัวไม่ทราบค่าลบอยู่ข้างหน้าให้เอาไป ลบหาหน้าให้เอาไปบวก ลบ หา หน้าให้เอาไป บวกกรณีเดียวนะคะถ้าเจอกรณีแบบอื่นต้องเอาไปลบอย่าลืมลบหน้าเอาไปบวกลบหาหน้าเอาไปบวกโอเคนะคะทีนี้สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากการบ้านนะคะในหน้าที่สามสิบซึ่งมันมีทั้งหมด สิบข้อด้วยกันนะคะอย่าลืมลบหาหน้าให้เอาไปบวกโอเคนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้อย่าลืมลบ หน้าลบหาหน้าเอาไปบวกนะคะอันเนี้ย ถามว่าเวลาเราเจอโจทย์เนี่ยอย่างน้อยเราจำตรงนี้ได้ เราก็โอเคสบายแล้วในการเจอโจทย์แบบนี้นะคะเดี๋ยวมันจะมีการหาตัวไม่ทราบค่าที่เป็นการคูณการหารอีกนักเรียนก็จะงงอีกเพราะฉะนั้นจากอันนี้ไปเลยนะคะเรื่องการบวกลบถ้าลบหาหน้าจะต้องเอาไปบวกกรณีเดียวเท่านั้นโอเคไหมคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาดูว่าโจทย์ปัญหาแบบไหนที่จะเหมาะกับการเอาไปบวกโจทย์ปัญหาแบบไหนที่จะเอาไปลบนะคะทีนี้เราก็ต้องแยกออกให้เรียนอย่าลืมกลับไปทวนนะคะที่ครูเคยสอนไว้ตอนป สาม ป สาม นะว่าถ้าสิ่งที่โจทย์ถามอ่ะคือเวลาเราการดูโจทย์เนี่ยเราจะต้องดูว่า สิ่งที่เขาถามอ่ะเขาต้องการอะไร เมื่อเราเป็นการฝึกวิเคราะห์โจทย์ว่าเขาถามอะไรก่อนเราดูก่อนว่าเขาให้อะไรมาเดี๋ยวไม่ต้องดูเราดูก่อนเลยว่าเขาเนี่ยถามอะไรเขาต้องการอะไรนั่นแหละคือเราต้องหาสิ่งที่เขาต้องการนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบก็ได้ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้อย่าลืม ลบหาหน้าให้เอาไปบวกกรณีที่เป็นเรื่องของการหาตัวไม่ทราบค่าการบวกและการลบนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอบ๊ายบายจบคลิปการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ